จับมาดูพี่จับมาดู
โอ้
โอ้ เขียดบักแอ๋เด้อพี่น้องเด้อ หากินหมานอยู่หัวหน้าเพิ่น แต่เรียนเพิ่นเป็นทหารผู้รถผู้กองหมู่เด้เออเดี๋ยวนี้เพิ่น ลาออกจากราชการราชการมาเพิ่นมาหากินมันต่อเขียดบักแอ๋ พูดอ่ะเออพี่น้อง พูดอ่ะนี่เจ้าของเพิ่น
นายยังยากบ่
หายาก เนี่ยกะไร
แม่งบ่ได้สูบน้ำฮอดสามทุ่มครึ่ง
เด้ครับของผู้ใดสูบ
ฝนจะตกอยู่เลย
ดังเบิ่มๆเนี่ย
เบิด
เด้เขาว่าลงไปมันงั้นเด้
โอ้
ไม่จ้อยหูจักไปไต่ไปหา
ไอ้มึงโดนลูกพี่
เองแหน่อย่าไปขอตายแต่คนอื่นหลาย
เอาเบิ่งดู
เออ ไปขอคนอื่นก็เป็นหนี้บุญคุณ จ่ายบ่เลิกบ่แล้ว
เห็นดูครับ
ให้เงินแล้วก็บ่พอ ให้หลายก็บ่พอ
มืออมมืออม
โอ้ย
บ้าบอกเขาแกงสุ่ม
บุญคุณมันใส่กันบ่เบิด
เปิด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 ทั้งเครื่องมึงดูลูกพี่
กินดู
คันไต้ก็ไปไต้เอาเจ้าของเอง
เออ
อืมคันเพิ่นอนุโมทนาให้ก็เออก็สาธุ
ตัวใหญ่เลยตัวสุดท้ายโอ้
โอ้อันใดใหญ่ๆนี่แม่นเพิ่น โอ้ยมมมือลึดเนี่ยเป็นหยังบ่นี่ อื้อป๊าดที่ตัวไปห้องเนี่ยน่ะ ก็พูดเด้
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตรงนี้นะ
อ อืมอืม
มันบ่เห็นแล้วมันอยู่ในมันมืด
ตรงไหน ต้องเอาลง ลงอีกลงอีก
อืม
ลงมอม
มันอยู่ออกมันอยู่ออก
ออกกระช่างแล้ว
ออกกระสร้างมันเฮาก็ปล่อยไปตัว
อืมอืม